ทีนี้มาอีกนึ่งเรืองค่ะอันนี้ต้องบอกว่าค่าราชการโดยเฉพาะค่าราชการไม่้อมกอเฮกันเลยแล้วพี่บ <Yeah. S 1> เบาเกลี้ยงนะเพราะว่าจะมีการปรับท่านเงินเดือนให้นั่นเองนะคะโดยมติคอรอมอค่ะก็มีการให้ชอบลักการปรับเงินเดือนค่าราชการบรรจุไม่ปีละสิบเปอร์เซ็นต์นะคะพอ,อปรับแล้วค่ะทีนี้เงินเดือนก็จะยุ่ทถี่นึ่งมืแปดพันบาทต่อเดือนส่วนค่าราชการที่วธรทมอยู่ก้อนแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ทึงระดับสี่แปดเนี่ยการจะมีการปรับท่านเงินเดือนสุ้งว่าค่าราชการ จบไหมแต่ว่าเรื่องนี้จะไปเริ่มกันพอซ้อซ่องพันห้้ิจัดปีาที่จะมาถึงนี้แหละค่ะ สำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการตามมาติคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรอมอนะคะแรกวันที่28พฤศจิกาย,ยนทีผ่านมาค่ะก็มีการเท่นชอบค่ะในการรับขึ้นเงินเดือนค่าราชการและก็เจ้าหน้าที่ข้องรัฐตามทีสำนักง,งานคณะกรรมการค่าราชการพลเรือนเสนอก็มีเป้าหม้การรับท่านเงินเดือนนะคะเป็นเงินเดือนไม่นะแล้วก็รายได้ต่างๆให้กับคนทีจ็อบบุตรการศึกษาในระดับปวชป,ว,ชปวสปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกทีบรรจุ ข้ารับราชาการไม่ค่ะโดยในการรับขึ้นเงินเดือนข้าราชาการในครั้งนี้จะมีพ้นทันทีนะในวันที่หนึ่งพฤษภาคม2567ก็คือปีหน้าโดยใชยง้งบประมาณรวม1 6 0 0 0ื่นล้านบาทค่ะเข้าแบง์พันธีค่ะก็คือแบงเป็นในปีแรกเนี่ยก็คือปีงบประมาณ2567วงเงินประมาณ7,200ล้านบาทแล้วก็ปีที่สองค่ะก็คือปีงบประมาณ2568วงเงินอยู่ที่ประมาณ8,800ล้านบาทค่ะแต่ว่าในการดําเนิน การในปีงบแรกก็คือปีหน้าเนี่ยยัง <bathroom. S 1> ไม่สามารถดําเนินการได้นะดังนั้นวงเงินทีชายจริงค่ะก็ยุ่ทีแค่5เดือนเท่านั้นส่วนงบป,ประมาณช่วยในเรื่องข้องเงินค้าคองชีพชั่วคราวค่ะก็ตั้งงบเอาไว้ป,ปีละไม่เกินสามพันล้านบาทค่ะครับสำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับคณะกรรมาการข้า,ขาราชการพลเรือนหรือกอพอพ้นถึงแนวคิดปรับอัตราอื่นเดือนข้าราชการครั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงอัตราค่าแรงขั้นต่ำสอดคล้องกับ ตลาดแรงงานเอกชนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยรับหนักศึกษาจบไม่ได้ปัญญยากดียตประมาณ1 8 9่0่ปาบาทจึงปรับขึ้นเนื่องเนือการาดการนะครับเพื่อรักษาคนเก่งคนดีนะว่าราชการควบคู่กันลดขนาดของกาลังคนภาครัฐปัจจุบันเนี่ยบวกับประมาณการค้าพยาบาลยูทติประมาณ3.9%าปเซนนะครับของงบประมาณซึ่งการปรับขึ้นเนื่องเนือครั้งล่าสุดเมื่อปี2 5 4 4ัาอยา์เตยู่กับเมื่อสิปีที่แล้วนะครับรวมทั้งเครื่องการการกันเลขครับ ا, ก็รู้สึกดีใจแทนค้าราชาการทั่วประเทศนะคะเพราะว่าค้าราชาการบรรจุใหม่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนที่สตาร์ทอาจจะไม่เพียงพอสําหรับค่าใช้ใจ่ายในชีวิตประจําวันทั่วไปการที่รัฐบาลเล็งเห็นตรงนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะก็ในฐานะที่เราเข้ามาเป็นข้าราชาการแล้วเนะะี่ยค่ะเราก็เต็มที่อยู่แล้วกับในการช่วยเหลือประชาชนและการที่รัฐบาลเล็งเห็นว่าเรื่องขึ้นเงินเดือนให้ตรงนี้ค่ะรู้สึกเป็นกําลังใจแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่าได้มีกําลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ